ฝากกดติดตามช่องนี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสมัครและการยืนยันตัวตนของเว็บเทรด Zipmex กระดานเทรด Exchange ที่สามารถนำเหรียญคริปโตเคอเรนซีมาฝากรับดอกเบี้ย สูงถึงปีละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่หน้าลงทะเบียนกันได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกที่ประเทศไทย กรอกอีเมล แล้วตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านนี้จะต้องประกอบด้วยอักขระพิเศษหนึ่งตัว อักษรพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และตัวเลขให้ได้มากกว่าจำนวนแปดตัว เสร็จแล้วให้เพื่อนๆยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะคัดลอกรหัสด้านบน มาใส่ข้างล่างเพื่อให้มันเหมือนกัน เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกรอกกรอกโค้ดผู้แนะนำนี้ และกดยอมรับ ข้อตกลงเงื่อนไขของทางเว็บไซต์ได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆสร้างบัญชี แล้วกดยืนยันอีเมล จากนั้นให้เพื่อนๆนำอีเมลและรหัสผ่านมาเข้าสู่ระบบ เพื่อนๆจะได้พบกับหน้าแรกของทางเว็บไซต์ แต่เพื่อนๆยังไม่สามารถทำการเทรดได้ในขณะนี้ เนื่องจากเพื่อนๆยังไม่ทำการยืนยันตัวตน ให้เพื่อนๆกดยืนยันตัวตนก่อน ให้เพื่อนๆใส่เบอร์โทรศัพท์โดยไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้า และรับรหัส โอ ที พี นำรหัส โอ ที พี มาใส่ เสร็จแล้วให้เพื่อนเลือกที่สัญชาติไทย หลังจากนั้นให้เพื่อนเตรียมบัตรประชาชน เพื่อถ่ายหน้าบัตรประชาชน และหลังบัตรประชาชน เสร็จแล้วให้เพื่อนกดยืนยัน และกดดำเนินการต่อไป หลังจากนั้นให้เพื่อนทำการสแกนใบหน้าตัวเอง และรอผลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่อาจจะนานกว่านั้นถ้ามีคนสมัครเข้ามามากๆ อันนี้ก็จะเป็นตารางแสดงอัตราดอกเบี้ยจากการฝากเหรียญไว้ในบัญชี ZipUp นะครับ โดยแต่ละเหรียญก็จะมีอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันไป เพื่อนๆสามารถรับดอกเบี้ยสูงสุดถึงปีละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่า Zipmex นั้นไม่มีค่าธรรมเนียมการเทรด และยังสามารถดาวน์โหลดแอปที่ Play Store ได้ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ